โอเค ข้อต่อไปนะ ตัวอย่างที่สองก็คือจงสร้างแผนภาพต้นใบ แสดงน้ำหนักของนักเรียนสองกลุ่ม อ่า ข้อนี้ไม่เหมือนข้อตะกี้นะ ข้อตะกี้มีแค่กลุ่มเดียวใช่ไหมคะ อันนี้มีน้ำหนักของนักเรียนกลุ่มที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักของนักเรียนกลุ่มที่สอง วิธีการทำแผนภาพต้นใบก็คือ ข้อนี้เราจะต้องมีสองกิ่งก็คือมีใบสองฝั่ง ก็คือเราจะทำแบบนี้นะคะ วิธีทำ เราต้องแบ่งข้อมูลเป็นสองฝั่ง ตรงกลางของเรายังคงทำแบบเดิมนะคะ นี่เป็นต้นเลยทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า นี่คือต้นนะคะ อันนี้คือต้น อันนี้คือ ใบนะคะ อันนี้คือนักเรียน นักเรียนกลุ่มที่สอง อันนี้นักเรียนกลุ่มที่หนึ่งเหมือนกัน นักเรียน กลุ่มที่หนึ่ง นะคะ คราวนี้เราก็ต้องทำทีละนิดเหมือนเมื่อกี้ก่อนอะนะคะ ดูก่อนว่านักเรียนเอ่อทุกกลุ่มเนี่ยน้ำหนักของมันเนี่ยต้นคือน้ำหนักของมัน ก็คือเลขตัวหน้าของมันเริ่มต้นด้วยเลขอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเป็นน้ำหนักหมดเลยดูว่าน้ำหนักอะไรน้อยที่สุดเลขตัวไหนน้อยที่สุดก่อนนะคะ ทั้งสองกลุ่มเลยนะคะ ก็คือครูเห็นเลขสี่เลขห้าเลขหก เลขเจ็ด นะคะ มีแค่เลขเจ็ดนะ แล้วก็ด้านล่างครูก็เห็นเลขห้าเลขเจ็ดเลขหกเลขเจ็ดแล้วก็เลขสี่ ก็คืออันนี้มีแค่สี่ห้าหกเจ็ดเอง ดังนั้นตรงกลางที่เราจะเขียนเนี่ยก็คือเขียน สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาดูเลขสี่ก่อน ของกลุ่มที่หนึ่งก่อนละกันว่าเลขสี่มีกี่ตัวนะคะ กลุ่มที่หนึ่งเลยนะคะ เลขสี่ มีเลขอะไรบ้างนะคะ ก็มีเลขสอง แล้วก็มีเลขอะไรอีกคะ เลขสี่ แล้วก็มีเลขเก้า เลขสี่ไหม ไม่มีแล้วก็เขียนกลุ่มที่หนึ่งว่าสอง เก้าแบบนี้ค่ะ ขอขยายนิดนึงนะ โอเค ต่อไปกลุ่มที่สองค่ะ หาเลขสี่ เลขสี่มีไหมกลุ่มที่สอง มีค่ะ สี่สิบแปด มีอีกไหม ไม่มีแล้ว เขียนแปด โอเคยัง ต่อไปเลขห้า ดูไปทีละเลขแบบครูนะ เลขห้าครูเปลี่ยนสีปากกาจะได้เห็นชัด เลขห้ามีเลขสามค่ะ ไอ้นี่ลบออกก่อนก็ได้ อืม เดี๋ยวงง เลขสาม แล้วก็เลขอะไรอีก เลขเก้า เลขสอง เลขเก้า เลขสอง เลขห้า เอ้ย เลขสาม เลขห้า เลขสาม เลขห้า เลขเก้า แล้วก็เลขเก้า แล้วก็เลขหก โอเคไหม คราวนี้ก็มาเรียงลำดับให้สวยงาม ก็มีอะไรบ้าง ครูพอไหมเนี่ย เดี๋ยวขอเลื่อนนิดนึงนะ อืม มีสาม สาม เอาสองก่อน โทษที สองก่อน สอง สาม สาม ต่อไป ห้า หก แล้วก็อะไรคะ เก้า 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 ไม่พออีกแล้วครู เอาใหม่เขียนใหม่ดีกว่า ตรงนี้สองเก้า ต่อไปมีอะไรบ้างนะ สอง สาม สาม สอง สาม สาม ห้า หก ห้า หก เก้า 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 โอเค เสร็จ ต่อไป เธอเขียนให้สวยกว่าครูนะ ที่จริงถ้าเลื่อนไปอีกมันจะสวยกว่านี้ ต่อไปนะคะ เลขห้าของกลุ่มที่สอง มีอะไรบ้างอะ มีสี่ มีเก้า มีอะไรอีก มีหนึ่ง มีสอง มีเก้า อ่า มีแค่นี้นะคะ ก็เลยได้ว่า หนึ่ง สอง สี่ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สี่ เก้า เก้า ครบ ต่อไปเลขอะไรอีกคะ เลขหก พอได้ทำกันนะเลยนะ เลขหกนะคะ มีเจ็ด มีสี่ มีหก มีสี่ มีสอง หมด ก็เรียงเลยคราวนี้ มันจะเป็นอะไรบ้าง สอง สอง สี่ สี่ หก เจ็ด สอง สี่ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง สอง สี่ สี่ หก เจ็ด อืม เลื่อนไปให้สวย โอเค ต่อ <coughs> เสร็จแล้ว สอง สี่ สี่ หก เจ็ด เสร็จ ต่อไปค่ะ กลุ่มที่สอง มีอะไรบ้าง หก สาม มีหกสาม มีหกอะไรอีก หกศูนย์ หกสาม หกเจ็ด หกเจ็ด หกห้า หกสี่ แล้วก็หกศูนย์ อย่างเยอะ ก็เลยเรียงเป็นอะไร อันนี้ต้องทำให้ตรงหน่อยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ แป๊บนึงนะคะ ทำให้มันตรงกันหน่อย ก็เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ อะไรต่อคะ สาม สาม สี่ ห้า แล้วก็เจ็ด เจ็ด โอเคไหม ครบ ต่อไปตัวสุดท้ายเลขอะไรคะ เลขเจ็ด เลขเจ็ดนะ อ่า มาดูกันอันแรกเลขเจ็ดคืออะไร เลขเจ็ดมีแปด มีสอง มีสอง มีหนึ่ง แล้วก็มีแปด กลุ่มหนึ่งก็เลยเป็นอะไร หนึ่ง สอง สอง แปด แปด โอเคไหมคะ ต่อไปเลขเจ็ดกลุ่มสอง มีหนึ่ง มีสี่ มีสอง มีสาม สี่ สอง สาม ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ก็เรียงใหม่เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ก็ทำไม่ตรง ปึ๊บ ก็เสร็จ นี่คือการเขียนแผนภาพต้นใบ แต่ถ้าจะให้สวยอ่ะ มันจะต้องเขียนให้แบบ มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวครูทำให้ดูนะ ถ้าจะให้สวยนะ ต้องเขียนอย่างนี้ นี่ อันนี้ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ไว้ตรงนี้ เนี่ย มันจะต้องเป็นแผนภาพแบบเนี้ย ก็จะประมาณนี้นะคะ